สำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานี บูรณาการองค์ความรู้ ด้านการจัดการภัยพิบัติ Disaster Management เพื่อสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการ และชีวภัณฑ์ให้ทันต่อสถานการณ์ พร้อมทั้งจัดทำแผนที่ความเสี่ยงอุทกภัย Flood Risk Map เพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการในพื้นที่ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร และเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ได้ดำเนินการชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการภัยพิบัติ ด้วยระบบ 453 Model ในที่ประชุมกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง 7 อำเภอ 60 ตำบล 529 หมู่บ้าน เพื่อขยายผลสร้างการรับรู้สู่เกษตรกรในจังหวัดปทุมธานี ครอบคลุมจำนวนเกษตรกรทั้งสิ้น 20,936 ครัวเรือน
หนึ่งเป็นระยะลดผลกระทบจากภัยพิบัติ อันนี้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องทุกท่านจะต้องเตรียมการตัวเองก่อน ต้องวางแผนเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบ ไม่ให้เกิดน้ำท่วม วางแผนแปลง วางแผนว่าเราจะผลิตพืชอะไร วางแผนในเรื่องของกระบวนการต่างๆ ที่เราจะใช้ในเรื่องของการและของการเตรียมการในที่นี้เตรียมการอะไร เตรียมการว่าเราจะต้องเตรียมการในเรื่องของการขุดลอกคูคลอง หรือเตรียมพื้นที่ของเราให้เหมาะสมกับการเพาะปลูก เตรียมเมล็ดพันธุ์ เตรียมพืชที่เราจะต้องปลูก อันนี้เป็นระยะเตรียมการ ระยะที่3จะเป็นระยะเกี่ยวกับในเรื่องของตอบสนอง อันนี้ระยะนี้เป็นระยะที่น้ำท่วมแล้วเราจะทำยังไง ระยะนี้จะต้องเป็นระยะที่เราจะต้องเร่งระบายน้ำถ้าน้ำลด เราจะทำวิธีไหนที่ให้ต้นไม้ของเรามีชีวิตยืนยาวมากที่สุด อันนี้คือเป็นวิธีการที่เราจะช่วยให้ต้นไม้เราคงอยู่ เมื่อน้ำลดต้องรีบวิทน้ำออก พอเราวิทน้ำออกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะมาดูว่าสภาพของต้นไม้เราเป็นยังไง มีโรคไหม โรคที่จะตามมาในเรื่องของการน้ำท่วมก็จะเป็นโรคเน่าโคนเน่า แล้วก็โรคเน่าคอดินนะคะ ระยะที่4เป็นระยะของการฟื้นฟู ระยะนี้หลังจากที่น้ำท่วมแห้งไปปุ๊บ ต้นไม้มันก็จะเริ่มตายเริ่มอะไร พอตายปุ๊บ เราจะทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรของเรากลับมามีรายได้เร็วที่สุด ระยะนี้ก็คือต้องเร่งปรับปรุงบำรุงดิน ฟื้นฟูดินให้มีสภาพที่พร้อมปลูกให้เร็วที่สุด แล้วก็ส่งเสริมให้พี่น้องของเราเนี่ยได้ปลูกพืชระยะสั้นที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆ อันนี้คือ4ระยะที่เป็นมาตรการที่4 ทีนี้5คำว่า5ตัวนี้คืออะไร 5 ตัวนี้คือ5พืชหลักที่มีความเสี่ยงมากที่สุด เสี่ยงที่นี้ก็คือถ้าได้รับผลกระทบเมื่อไหร่ปุ๊บ4พืชนี้จะตายก่อนก็อันดับแรกก็มีข้าว พืชไร่ แล้วก็พืชผัก 3 ตัวนี้จะเป็นพืชที่ รากเขาอยู่ตื้นเนาะพอรากเขาอยู่ตื้นเขาก็จะกระทบเร็วขึ้นน้ำท่วมแค่ 2-3 วันพืชพวกนี้จะแสดงอาการก็คือตายนะคะใบเหลืองใบเหี่ยวอันนี้คือ3แล้วก็อีก2ก็คือ ไม้ผลเป็นพืชสวนแล้วก็มีพืชน้ำมัน2ชนิดพืชนี้จะเป็นชนิดพืชที่รากเขาอยู่ลึกหน่อยเนาะพอรากอยู่ลึกผลกระทบค่อนข้างน้อยแต่ว่าไม้พวกนี้ต้องการการระบายอากาศเราต้องระบายอากาศให้เขาเพราะนั้นถ้าเราจะดูแลใน5พืชหลักไม่ให้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือ1จัดการเรื่องแปลงในเรื่องขุดลอกคูคลองในเรื่องของยกโคกให้สูงทำร่องน้ำ ให้พร้อมที่จะปลูกพืชตอนนี้คือ5พืชหลักที่เราพูดถึงอีก3ตัวนี้ข้อที่3เนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถทำให้พวกเราได้รับรู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์พวกนี้มาเราจะรับทราบจากไหนอันนี้เป็นเครื่องมือที่พี่น้องเกษตรกรของพวกเราควรที่จะทราบอันนั้นคือ ที่มีอยู่ในมือของทุกท่านก็คือแผนที่ความเสี่ยงที่พื้นที่ของเราได้รับผลกระทบตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้จะเป็นพื้นที่ความเสี่ยงย้อนหลังไปทั้งหมด10 ปีให้เรามีพื้นที่ความเสี่ยงตั้งแต่ปี 63 ขึ้นมาเพราะนั้นพื้นที่ในหมู่บ้านของเราเราจะทราบอยู่แล้วว่าพื้นที่ตรงไหนที่มีความเสี่ยงมากที่สุดน้ำเข้าตรงไหนบ่อยที่สุดเราจำลองลงมาให้ในแผนที่นี้แล้วก็ขอให้พี่น้องของเราได้เลยศึกษาดูว่ามันอยู่ตรงไหนมันใช่หมู่บ้านของเราไหมจะได้เตรียมการกันเครื่องมือที่2ที่ทุกท่านมีอยู่ในมือเนาะเพราะว่าทุกท่านมีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือก็เข้าไปดูในแอปค่ะเรามีแอป Thai Water ก็คือเกี่ยวกับเรื่องน้ำทั้งหมดเราอยากทราบในเรื่องของสถานการณ์เรื่องน้ำว่าจะเป็นสถานการณ์ฝนจะมาไหมวันไหนน้ำในเขื่อนมีมากน้อยแค่ไหนตอนนี้แม่น้ำคูคลองแถวบ้านเราตรงไหนมันลดลงหรือว่ามันสูงขึ้นในแอปนี้จะบอกเราทุกอย่างคือแอป Thai Water พวกเราสามารถเข้าไปดูเลยมันเป็นเว็บไซต์ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ส่วนตัวที่3เป็นเครื่องมือตัวที่3ที่พวกเราควรทราบก็คือ1หลังจากวันนี้ไปวางแผน ไปพูดคุยกับเกษตรกรไปคุยกับพี่น้องเราว่าเราจะทำยังไงกับชุมชนของเราเพื่อให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดก็ดูว่าถ้าพื้นที่ไหนมันเป็นที่ลุ่มต่ำแต่เราต้องปลูกข้าวก็ดูว่าเราจะวางแผนว่าเราจะใช้ข้าวพันธุ์อะไรที่มันทนน้ำมากที่สุดเป็นการวางแผนเป็นการพูดคุยกับคนในชุมชนกันอันนี้คือมาตรการ453 ที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรของเราที่พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องทุกๆท่านได้รับทราบ